จะพาคุณผู้ชมฮะไปกินของอร่อยกันหน่อยฮะเป็นแนวฟิวชั่นนะฮะฟิวชั่นก็มีทั้งอาหารอีสานนะฮะรวมถึงอิตาเลียนนะฮะ
อืม อา อะ มันจะเข้ากันไหมอะ
คือถ้าจะกิน2อย่างเนี่ยมันน่าจะยุ่งยากลำบาก
เออ
จับมาผสมกันเลยฮะเป็นพิซซ่าฮะพิซซ่าหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นนะครับไปดูกันเลยฮะ
ได้เหรอ
นี่ไปที่ร้านครัวมีดีมาร้านนี้ต้องมีดีอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
ซึ่งร้านนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีเมนูเด็ดครับที่นำเอาอาหารอีสานเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลาบอีสานนะครับมาผสมผสานเข้ากับอาหารอิตาเลียนอย่างพิซซ่านี่เป็นเมนูที่เข้ากันได้อย่างลงตัว
เออดูน่าอร่อย้อะ
โอ ยอยากกินเลยเห็นแบบนี้ก็อยากกินนะครับผมบอกว่าถือเป็น signature ของร้านนะครับซึ่งเจ้าของร้านชื่อว่าคุณณัฐกันครับยืนเครือครับบอกว่าจุดเริ่มต้นของเมนูนี้เกิดจากอยากทานพิซซ่ารสชาติแซ่บๆพิซซ่ารสชาติแซ่บๆนี้ท่านอะไรซีฟู้ดเหรอ
อืม มันเป็นไปไม่ได้หรอกเออ
ซีฟู้ดก็ไม่แซ่บนะ
ใช่
เขาก็เลยบอกว่าแต่แบบว่าต้องรสจัดจ้านและต้องมีชีสเป็นส่วนประกอบครับก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำเองฮะก็เลยจะทำพิซซ่าทานเองนะฮะตอนแรกก็เอาเป็นพิซซ่าหน้าพิเศษแป้งบางกรอบฮะแต่ว่าด้านในไส้เนี่ยไม่ใช่เป็นฮาวายเอียนหรือว่าเป็นอะไรนะเอาลาบหมูนะฮะลาบอีสานให้นะ
อา นี่ไง
เอาแบบรสแซ่บนัวๆนะฮะผสมกับชีสเยิ้มๆนะครับตอนแรกก็ทำกินเองก่อนกินไปกินมาเอ๊ะน่าจะขายได้ก็ลองขายดูฮะปรากฏว่าลูกค้าสั่งไปทานแล้วก็ติดใจฮะอยากกินอีกนะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากแต่วิธีทานเนี่ยง่ายอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ มันอร่อยอะเนาะ แป๊บเดียวหมด
วิธีการทำเขาบอกว่าดัดแปลงพิซซ่ากึ่งปอเปี๊ยะจำนวน2แผ่น จี่บนกระทะกับเนยให้มีกลิ่นหอมครับส่วนไส้ลาบหมูจะเน้นความเผ็ดแซ่บรสชาติดั้งเดิมของอาหารอีสานขนาดแท้นะฮะก็คือมีความเผ็ดความเปรี้ยวความนัวครับพอได้ที่ปุ๊บจากนั้นฮะเราก็นำไส้ลาบหมูฮะค่อยๆวางบนแผ่นแป้งพิซซ่าโรยหน้าด้วยชีสเอาพูนๆเอาแบบล้นเลยอะไม่หวงเครื่องนะแล้วก็ปิดทับด้วยแป้งพิซซ่าอีก1ชั้นนะครับอบไมโครเวฟประมาณสัก5นาทีครับจากนั้นก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นพอดีคำเสิร์ฟได้เลย1ชุดมี4ชิ้นราคา139
ค่ะ
บาทไม่แพงนะถาดหนึ่งเนี่ย4ชิ้นเนี่ยนะฮะใครสนใจครับไปอุดหนุนกันได้ร้านครัวมีดีครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับเปิดตั้งแต่9โมงเช้าครับถึง4ทุ่มโทรศัพท์ไปจองโต๊ะก่อนก็ได้หรือว่าจะสอบถามเส้นทางก็ได้ฮะ098
อืม
461 9979 นะครับ
อาคราวนี้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วว่าจะกินพิซซาหรือว่าจะกินลาบดี
ฮะ
รวมกันมาเลย
แต่เห็นแล้วก็หิวนะฮะนี่
โอ้น่ากินนะ
ครับ